สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันใน Diet Vlog Week ที่ 29 นะคะ อาทิตย์นี้นะคะอันตั้งใจจะทำเป็นเมนู low carb ที่แบบว่ามีความ advance ขึ้นมาจากปกติที่อันกินนิดนึงนะคะ ก็จะมีแบบเมนูพิเศษที่อาจจะต้องใช้ขั้นตอนในการทำเยอะอยู่แต่บอกเลยนะว่าเป็นเมนูที่น่าสนใจมาก แล้วก็อาจจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะคะ ไปลองทำกันได้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าในอาทิตย์นี้จะมีเมนูอะไรมาแชร์ให้กับเพื่อนๆบ้างนะคะ
มาค่ะเรามาเริ่มกันที่เมนูแรกนะคะ อย่างแรกก็จะใส่เป็นน้ำมันหอยลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสแม็กกี้นะ จุ๊บๆ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ อันนี้คืออันจะปรุงสำหรับการย่างไก่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ น้ำมันงา น้ำมันงาคือแบบขาดไม่ได้ ก็บี้บี้บดบดน้ำหมักของเราไปนะ อุ้ยน้ำหมักปลาเชงวะเนี่ย ไม่ใช่นะคะ น้ำปรุงของเราเนาะ หลังจากนั้นอันใช้เป็นเนื้อส่วนสะโพกนะคะ อันก็เลาะกระดูกออกแล้วนะคะ ก็เอามาหมักกับน้ำปรุงที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ เอาให้ท่วมเลยทุกคน อันจะทิ้งไว้ประมาณ2ชั่วโมงนะคะ ให้มันแบบเข้าเนื้อเข้าน้ำเข้าเน้น หลังจากนั้นก็เอาไปอบในหม้ออบลมร้อนนะคะทุกคน มันง่ายดีอะ เมนูนี้ก็คือถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ไก่ย่าง อันจะอบไปเรื่อยๆเลยประมาณแบบ 30-40 นาทีนะคะ กว่าจะเสร็จก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้เลย ไก่ย่างสีสวยน่ารับทาน หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมาทำเป็นเมนูที่2นะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่น้ำมันมะพร้าว พริกกระเทียมตำลงไปนะคะ ก็ผัดผัดผัดให้แบบเป็นสีเหลืองทองเลยนะ หลังจากนั้นอันก็จะใส่อันนี้เป็นผักกะหล่ำเนาะ อันน่ะจำชื่อผักไม่ค่อยได้เว้ยชอบจำสลับกัน ก็ใส่ลงไปผัดนะคะ แล้วก็เติมน้ำนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนะคะ เต้าเจี้ยว ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลปี๊บ ผัดผัดผัดให้เขาเข้ากันนะคะ วันนี้จะทาน2เมนูเลยนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้เป็นเมนูข้าวไก่ย่างบวกไข่ต้ม1ฟองนะคะ กินคู่กับน้ำจิ้มข้าวมันไก่โลโบเนาะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นกะหล่ำปีผัดเต้าเจี้ยวค่ะ เฮ้ย กะหล่ำปีหรือ น่าจะใช่ ไม่รู้อะ
ตอนนี้เป็นเวลา 6:11 นาทีแล้วนะคะ 6 โมงเย็นนะทุกคน วันนี้ตั้งใจแบบเต็มที่มากเลยว่าจะกินแค่มื้อเดียวนะคะ แล้วก็ระหว่างวันอันมีดื่มชาอูหลงนะคะ แล้วก็น้ำเปล่ารอระหว่างวันเลย พยายามดื่มน้ำเยอะๆทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารู้สึกหิวอะอันก็จะพยายามดื่มน้ำมันก็จะช่วยแบบลดความหิวลงไปได้เยอะเหมือนกันนะคะน้ำจิ้มที่อันใช้เป็นของโลโบนะคะ คือมันไม่ได้แบบว่าดี healthy หรือว่าคีโตอะไรอย่างนั้นนะ คือมันเป็นน้ำจิ้มธรรมดาเลยที่รู้สึกว่าอร่อย คือเวลาอันกินอาหารนะคะ อันทำอาหารด้วยตัวเองใช่ป่ะ แต่แบบว่าอย่างพวกน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ย อันจะอนุญาตให้ตัวเองได้กินรสชาติที่มันอร่อยอะถึงแม้ว่ามันจะมีน้ำตาลหรือผงชูรสอะไรอย่างเงี้ยในน้ำจิ้มอะส่วนตัวแล้วอันไม่ซีเรียสนะคะ รู้สึกว่าขอคนละครึ่งทางได้ไหม อาหารส่วนอื่นๆให้มัน healthy แต่ขออย่างเดียวไอ้ตรงรสชาติเนี่ยขอให้แบบเป็นตามใจเราได้ไหม แล้วจะบอกว่าน้ำจิ้มข้าวมันไก่โลโบอร่อยมากอร่อยจริงรสชาติดีอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรมากเลยข้าวกล้องไก่ย่างราดน้ำจิ้มข้าวมันไก่ น่ากินจังเลยอ่ะ ไข่ที่ดีที่สุดทุกคนต้องต้มให้มันเป็นแบบไข่แดงไม่ค่อยสุกแบบนี้นะคะเป็นไข่ที่แบบว่า perfect ที่สุดแล้ว ขอลองชิมผัดกะหล่ำนิดนึง คือพอดีว่าตั้งใจจะกินเป็นข้าวมันไก่ย่างนั่นแหละ แต่ว่าผักในตู้เย็นไม่มีให้กินแก้มเลย แตงกวาไม่มีอะไรไม่มี แต่ว่ามีไอเนี้ยกะหล่ำก็เลยเอามาทำเป็นเมนูผัดละกัน ถ้าวันไหนคิดอะไรไม่ออกแล้วมีแต่กะหล่ำนะ จะได้มาเป็นเมนูนี้ตลอด อร่อย ปรุงอร่อยเลย
เมนูวันที่2นะคะ อย่างแรกเลยก็ต้มน้ำรอไว้ก่อนเลยนะคะ อันชอบใช้หม้อนี้มากอะ เพิ่งซื้อมาแล้วเห่อะมาก หลังจากนั้นก็เอาอกไก่ลงไปต้มนะคะ ชิ้นนี้ประมาณแบบ 3.5 ขีดได้นะคะ อกใหญ่มาก พอต้มจนไก่สุกแล้วนะคะ อันก็จะเอาอกไก่เนี่ยไปฉีกรอไว้ก่อนเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำน้ำซุปกันนะคะ ก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยหัวไชเท้า อันชอบกินหัวไชเท้ามาก อันก็เลยจะใส่เยอะนิดนึงนะคะ พอต้มจนเดือดแล้วก็ปรุงรสด้วยคนอร์ก้อนนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลปี๊บเหมือนเดิม ต้มให้น้ำซุปสุกเลยนะคะ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวมานึ่งผักกันค่ะ อันก็จะมีนึ่งไข่ด้วยนะคะ อันนี้เป็นตัววัดแบบความสุกของไข่อะทุกคนมันมีประโยชน์มากชอบมาก อันนี้อันใช้เป็นผักกวางตุ้งหรือเปล่า อันไม่แน่ใจอะ มันเหลืออยู่ในตู้เย็นนะคะ แล้วก็ถั่วงอกนะคะ ก็ผักอะไรก็ได้ที่แบบว่าเราจะกินกับก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าวันนี้เราจะทำเป็นเมนูเกาเหลาไก่ฉีกนั่นเองค่ะ ก็นึ่งไปสักพักนะคะ ทีนี้ก็มาจัดจานกันเลย อย่างแรกเลยอันจะใส่ผักลงไปที่ก้นก่อนนะคะ จะได้แบบว่า ผักไม่ดูเยอะจนเกินไปเนาะ เวลามันจัดอยู่ข้างบนอย่างเงี้ย มันก็จะได้แบบดูน่ากินหยุมหยิมดี หลังจากนั้นใส่อกไก่ฉีกลงไปเลยค่ะ อันใช้อกไก่ฉีกประมาณแบบ300กรัมนะคะ เพราะว่าถ้ากินหมดชิ้นก็ไม่ไหวอยู่เด้อ แล้วก็โรยผักต่างๆที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ปาดไข่ต้มเพิ่มลงไปนะคะทุกคน หัวไชเท้าต้มขาดไม่ได้ใส่เยอะๆเลยชอบกินมากชอบกินสุดๆแล้วก็ใส่น้ำซุปนะคะตามชอบโรยหน้าด้วยต้นหอมนะคะกระเทียมเจียวอันนี้ก็เจียวเองนะคะแล้วก็ใส่ออริกาโน่ด้วยทุกคนหลังจากซื้อมาก็คือกินแต่ออริกาโน่มันหอมมากเสร็จแล้วนะคะเมนูเกาเหลาไก่ฉีกนะคะ1จานแบบจุกๆ
มาแล้วค่ะทุกคนก็วัตถุดิบที่อันทำวันนี้นะคะอันชั่งไก่เนี่ยอกนั้นอยู่ที่3ขีดครึ่งซึ่งอันใช้อยู่จริงๆแล้วว่าประมาณแบบ3ขีดนะคะไข่ไก่เบอร์0 1ฟองนะคะที่เหลือก็เป็นผักแล้วก็ปรุงตามที่อันบอกไปเลยนะคะมันก็เป็นแบบว่าเวอร์ชั่นง่ายๆนะคะที่แบบว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวแต่แบบไม่อยากออกไปกินข้างนอกแล้วอยากกินแบบว่า healthy นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะควบคุมปริมาณการปรุงได้ก็อันนี้ก็เป็นการปรุงก๋วยเตี๋ยวแบบง่ายๆที่อันชอบทำนะคะคืออันไม่ได้เน้นแบบว่าเครื่องเทศจะต้องแบบเป๊ะอะไรอย่างนั้นนะคืออันเอารู้สึกว่าอันนี้ใกล้เคียงกินได้อร่อยก็โอเคแล้วนะคะใครที่ไม่ชอบกินอกไก่นะคะอันแนะนำว่าให้เอาอกไก่ไปทำเมนูเป็นแบบอกไก่ฉีกมันจะอร่อยขึ้นแบบ1เท่าตัวเพราะว่าถ้าเดิมๆทีที่เป็นอกไก่แบบชิ้นๆมันจะไม่มีไขมันเลยใช่ปะมันก็จะฝืดคอหลายๆคนจะไม่ชอบกินอกไก่เลยแต่ว่าส่วนตัวอันกินได้อยู่แล้วแล้วถ้าเอามาเป็นทำแบบไก่ฉีกเงี้ยยิ่งชอบเข้าไปใหญ่เลยนะคะลองชิมดูอันนี้ก็ปรุงพวกน้ำส้มสายชูพริกป่นอะไรตามที่อันแบบว่ารสชาติตามที่อันกินเลยนะคะก็ลองดูนะ อร่อยอร่อยออริกาโน่เข้าไปอ่ะ ออริกาโน่หอมมาก ขณะนี้เป็นเวลา 6:10 น.ตั้งใจจะกินมื้อเดียวนะคะหน้าตาอาหารมันก็เลยจะแบบว่าแน่นๆจุกๆแบบนี้เลยนะใครที่บอกว่าการลดน้ำหนักจะต้องกินน้อยอะไรเงี้ยอันว่าแบบมันไม่ได้น้อยขนาดนั้นนะส่วนตัวรู้สึกว่าแต่ละมื้อก็คือกินแบบอิ่มจุกได้เลยนะคะอยู่ที่ว่าเราจะเอาวัตถุดิบที่เราแบบกำหนดไว้อะเอาไปทำเป็นเมนูอะไรผักอะเป็นตัวช่วยที่ดีมากในการที่จะเพิ่มวอลลุ่มอาหารให้มันแบบเป็นจานที่ใหญ่ขึ้นพอจานอาหารมันใหญ่ขึ้นมันก็จะทำให้เรากินได้เยอะขึ้นแล้วเราก็จะอิ่ม ก็เมนูสำหรับวันนี้คือเป็นเมนูที่ดีมากๆมากๆมากๆในการลดน้ำหนักกินเกาเหลาเสร็จแล้วนะคะหลังมื้ออาหารเดี๋ยวจะทานเป็นพาโคสูตร3นะคะทุกคนอันนี้เขาไม่ได้สปอนนันนะแต่ว่าอันอะทานมานานมากแล้วแบบอันอะชอบมากเลยเพราะว่าเขาอร่อยข้อดีของเขาก็คือจะช่วยทำให้อิ่มเว้ยเพราะตัวบุกอะหลักๆแล้วเลยนะช่วยทำให้อิ่มช่วยทำให้ลดน้ำหนักได้แล้วก็ช่วยแบบว่าทำอะไรได้อีกอะคืออันเคยอธิบายยาวมากเลยนะแต่ลืมไปละ
วันที่ 3 วันนี้จะกินอะไรดีนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากการใส่น้ำมันมะพร้าวนะคะ แล้วก็เอาหอมแดงลงไปเจียวกับน้ำมันมะพร้าวก่อนนะคะ ก็เจียวเจียวเจียวไปให้มันแบบว่าเหลืองทอง จริงๆมันก็ยังไม่ได้เหลืองทองเท่าไหร่ เอาแค่พอสุกก็ได้ <laughs> หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่อันนี้เป็นสะโพกไก่หั่นชิ้นนะคะ แล้วก็มีผสมอกไก่แบบกรุบกริบนะคะ วันนี้จะทำเผื่อแฟนด้วยก็เลยจะดูเยอะนิดนึงนะคะ ก็จะผัดผัดกวนๆให้ไก่เขาแบบว่ามีความแบบสุกนิดนึงนะคะ แล้วก็ปรุงรสเลยด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว อุ้ยใส่เยอะจัง แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ ปรุงค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วหวานนะคะ เพิ่มสีให้มันแบบเป็นสีเข้มๆเนาะ ใส่เกลืออีก โอ้โห ปรุงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวตอนหลังเราจะใส่น้ำเปล่าเข้าไปด้วยนะคะ มันก็จะเจือจางนะคะ อันก็เลยจะปรุงเข้มนิดนึง หลังจากนั้นก็ผัดผัดผัดนะคะ ให้แบบพอมีความสุกกรุบนะคะ ก็จะได้มาเป็นไก่หวานแบบนี้เลยค่ะ สีสันแบบ ดูเข้มดูจัดมากเลยเนาะ ทีนี้ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเจียวไข่นะคะ อันก็ตอกไข่ อันนี้น่าจะใช้ไข่ประมาณ4ฟองเลยนะคะ โอ้ my god คือทำเยอะมากอาหารวันนี้ เจียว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 ไข่นะคะ แล้วก็ตั้งไฟเลยค่ะ ใส่น้ำมันมะพร้าวนะคะ กรุบกริบ กรุบกริบไหมนะ ทั่วอยู่ แล้วก็เอาไข่เจียวลงไปเจียวเลยค่ะ อันนี้อันจะไม่ได้ปรุงรสอะไรนะคะ ตัวไข่ก็คือเอาแบบจืดๆอย่างนั้นเลยก็ แบบว่า วนไข่บนกระทะนะคะ ให้เขาแบบว่าเป็นแผ่นบางๆแบบนี้ ใครพอจะเดาได้ไหมว่าอันกำลังจะทำเมนูอะไร ทีนี้จะมาเตรียมเครื่องอีกมะม่วงทุกคนแล้วเอาไปขดปูดขูด เอาไปขูดไก่เครื่องเนี้ย ซึ่งอันเนี้ยมันเอาไว้ขูดชีส อันซื้อมาผิดอัน ก็เลยไปสับเอานะคะ ทีนี้ใส่กะปิลงไปในข้าวเลยค่ะ อันเนี้ยรู้แล้ว พอจะเดาออกแล้วใช่ไหมว่าจะทำเมนูอะไร ก็คลุกข้าวกับกะปิให้เขาเข้ากันนะคะ แบบให้ทั่วๆ อันนั้นไม่มีถุงมือ ก็เลยต้องใช้ช้อนคลุกอย่างนี้ค่อนข้างจะลำบากอยู่ นะคะ ก็เอาให้ทั่วเลย จริงๆแอบใส่กะปิเยอะไปนิดนึงนะ แอบเค็ม กระทะที่เราทอดไข่เจียวไปนะคะ พอติดน้ำมันกรุบกริบ แล้วก็เอาข้าวเอาไปผัดกับ กระทะนะคะ ให้มันแบบว่ามีความหอมนิดนึง ให้มันมีความแบบไม่รู้ดิ คือทำตามความรู้สึกอะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องเอาไปผัด จริงๆก็อาจจะกินได้เลย นะ ก็ผัดผัดคลุกๆแบบนี้ทุกคน ตอนผัดอะหอมมาก หอมกะปิสุดๆ มาจัดจานกันเลยนะคะ ก็ใส่ข้าวกะปิของเราลงไปเลยนะคะ วันนี้ใช้ข้าวค่อนข้างเยอะนิดนึงเพราะว่าจะกินมื้อเดียวเนาะก็เลยแบบเยอะหน่อย หลังจากนั้นใส่ไก่หวานของเราลงไปค่ะทุกคน จริงๆรสชาติอ่ะมันไม่ได้หวานหรือเค็มขนาดนั้นนะคะ ออกแบบจางๆนิดนึงด้วยซ้ำแต่สีมันค่อนข้างเข้มเนาะ แล้วก็ตามด้วยไข่เจียวสับของเรานะคะ แล้วก็หอมแดง ถั่วฝักยาว พริกสด แล้วก็มะม่วงสับของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูข้าวคลุกกะปิของเราในวันนี้ค่ะ น่ากินมากทุกคนอร่อยด้วย
อาหารวันนี้คือเป็นสิ่งที่อยากกินมาก คือการที่อันตั้งใจที่จะลดน้ำหนักแบบสาย low carb อะสิ่งที่อันต้องทำที่สำคัญมากๆเลยก็คือการวางแผนเมนูอาหารว่าแต่ละวันจะทานอะไร ก็คือแบบพยายามที่จะหาแบบเมนูเยอะมาก แล้วก็ไปเจอกับเมนูข้าวคลุกกะปิทุกคน ซึ่งมันเป็นเมนูโปรดอันตั้งแต่เด็ก วันนี้ก็เลยแบบทำกินเองเลย แล้วทุกคนจานใหญ่มาก อาจจะกินหมดไหม หรืออาจจะแบ่งเป็น2มื้อ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายหนึ่งนะคะ เมื่อวานทานข้าวเสร็จไปตอนแบบ6โมงเย็น6โมงครึ่ง ผ่านมาแล้วประมาณแบบ18ชั่วโมง อร่อยมาก แต่ข้าวแอบเค็มไปหน่อยใส่กะปิเยอะไปนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวตัดด้วยมะม่วงกับไก่หวาน แนะนำเลยนะสำหรับเมนูวันหยุดที่อยากจะทานเป็นแบบ low carb อะไรเงี้ยข้าวคลุกกะปิกินได้ทั้งครอบครัว เด็กๆก็น่าจะชอบเนอะเพราะว่ามีหมูหวาน ส่วนเราก็คือเน้นผักแก้ม เน้นไก่หวาน เน้นไข่อะไรแบบเนี้ย แต่จริงๆวันนี้อันแอบกินข้าวเยอะนิดนึง อันลองชั่งตวงดูแล้ว อันน่าจะกินอยู่ที่ประมาณแบบ150กรัม ซึ่งจริงๆมันก็ตามสูตรของกลุ่ม low carb ที่อันติดตามอยู่นั่นแหละ แต่ปกติอันกินข้าวน้อยกว่านี้นะ
เมนูวันที่ 4 แล้วนะคะ อย่างแรกเลยก็คือตั้งน้ำนะคะ ใช้น้ำแบบเยอะๆเลย เพราะว่าเมนูวันนี้จะเป็นเมนูน้ำ ใส่เครื่องต้มยำลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยตีนไก่นะคะ หรือว่าเล็บมือนาง อันนี้ซื้อมาจากตลาดก็คือเขาตัดมาให้เรียบร้อยแล้ว สะดวกสบายมาก หลังจากนั้นตุ๋นตีนให้เปื่อยทุกคนที่เห็นว่าตัดไวอย่างเงี้ย ผ่านไปแล้ว2ชั่วโมงนะ หลังจากนั้นใส่คนอร์ซุปก้อนลงไปค่ะ ก็ตุ๋นให้เขาเดือดๆเหมือนเดิมเลยนะคะ เฮ้ย คือทุกอย่างมันไวมากเลยอะ แต่จริงๆมันนานมากเลยนะ ใส่เกลือชมพูลงไปนะคะ ปรุงรส แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลแบบกรุบกริบ น้ำปลากรุบกริบ เพิ่มความเปรี้ยวความแซ่บความนัวด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ หลังจากนั้นก็ปล่อยตุ๋นสักแป๊บนึงเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็คือปรุงคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงในจานอีกรอบหนึ่งนะคะ ใส่พริก อันนี้เป็นพริกขี้หนูตำแบบหยาบๆนะคะ แล้วก็ใบกะเพราเพิ่มความหอม ใส่น้ำซุปนะคะ ใส่ตีนไก่ลงไป คืออันกินแบบถ้วยใหญ่มากอะทุกคนสำหรับเมนูนี้นะคะซุปเปอร์ตีนไก่ เฉลยเลยละกัน มันดูออกง่ายอยู่แล้ว ใส่อันนี้เป็นอะไรอ่ะ ผักชีใบเลื่อยแบบซอยยิกๆอะทุกคนก็คนๆให้เขาเข้ากันนะคะ ถ้ายังแบบรสชาติไม่พอใจก็อาจจะเติมมะนาวลงไปได้นะคะ ก็จะเจียวไข่ด้วยนะคะ อันนี้ใช้ไข่กี่ฟอง 2 ฟอง 3 ฟอง กินเยอะจังอะ ก็จะใส่เป็นซอสปรุงรสแม็กกี้นะคะ น้ำมันหอยนิดนึง เจียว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 ให้เขาเนียนนุ่ม พูดอะไรอะเจียวให้เขาแบบว่าเป็นเนื้อเดียวกัน หลังจากนั้นก็ตั้งน้ำมันนะคะ เอาไข่ลงไปเจียวได้เลยทุกคน อันไหนชอบกินไข่เจียวแบบว่าที่มันทำบนเตาแก๊สอะฮอตเพจที่อันใช้คือมันแบบเจียวไข่ไม่ได้เลย ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับซุปเปอร์ตีนไก่นะคะ กินคู่กับข้าวไข่เจียวค่ะ น่ารับทาน
แผ่นแปะสิว เหมือนผิวหนังลอกไงไม่รู้ ตอนนี้เป็นเวลา1 ทุ่ม เมื่อวานอันกินข้าวคลุกกะปิไป2 มื้อนะคะ เพราะว่าจะกินมื้อเดียวมันก็แบบยัดไม่ลงแล้วจริงๆอะ่ะ ตอนนี้ fasting มาแล้วประมาณแบบ 24 ชั่วโมงได้เลยอะทุกคน ก็ค่อนข้างจะหิวนะคะ แต่ว่าระหว่างวันเนี่ยอันมีดื่มชาอูหลงไปนะคะ มันก็จะช่วยลดความหิวได้เยอะเลยนะคะ เมนูวันนี้คือแฟนอันอยากกินเมนูวันนี้มากซุปเปอร์ตีนไก่เนี่ย อันก็เลยทำให้กินนะคะ แซ่บมากทุกคนแล้วกินกับไข่เจียวนะ ฟินแน่ เริ่มเลยนะคะ น้ำซุปกับไข่เจียวก่อนเลย ซุยดูไก่ เปิดนุ่มกำลังดี อันตุ๋นตีนไก่เนี้ย2 ชั่วโมงท้อแท้มากกว่าจะได้กิน อาทิตย์นี้จะเป็นการ diet จริงจังของอันแหละ คือ diet เพื่อลดน้ำหนักไปยังเป้าหมายใหม่นะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปเดี๋ยวขอไปซุ่มทำนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปแยกรีวิวให้อีกรอบหนึ่งถ้าเกิดว่าทำสำเร็จแล้วนะ ตอนแรกตัวอันบวมมาก เพราะว่าอันติดขนมหวานมากเลย แล้วพออาทิตย์นี้ที่อันเริ่มทำอาหารแล้วพยายามจะ diet แบบจริงจังขึ้นมา รู้สึกว่าเฮ้ยตัวอันเบาขึ้นแบบเร็วมากเลย ก็กินอาหารพวกนี้แหละที่ทุกคนได้ดูกันนะคะ แต่ว่าคลิปก่อนๆหนูนะสารภาพเลยนะว่าหลังกล้องก็คือซัดขนมแหลกอยู่ แต่ว่าต่อจากนี้เป็นต้นไปก็คือจะ diet จริงจังละเพื่อน้ำหนักเป้าหมายใหม่ของอันแต่อันยังไม่บอกนะว่าจะลดไปถึงเท่าไหร่ คอยติดตามกันด้วยนะทุกคน
เมนูวันที่ 5 นะคะ เปิดมาก็เอาน้ำตาลปี๊บเอาไปจี่ในกระทะนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอาไปกึกกลั้ว เอาไปทำละลายในกระทะนะคะ ให้เนื้อเขามาเป็นแบบคาราเมลแบบนี้เลยนะคะทุกคน หลังจากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ เมนูวันนี้จะเป็นแบบ ต้มๆตุ๋นๆนะคะ ก็ใส่น้ำไปแบบเยอะนิดนึงนะ หลังจากนั้นก็ใส่เป็นสามเกลอนะคะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะตำละเอียดแล้วก็เอาไปใส่ในน้ำเลย หลังจากนั้นก็ใส่เครื่องทำแบบเมนูตุ๋นอะเมนูพะโล้ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ อุ้ยเหยาะเยอะจัง พอยัง <laughs> ซีอิ๊วหวานนะคะ ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันนะคะ ให้แบบว่าสีเข้ม หลังจากนั้นใส่สะโพกไก่ลงไปค่ะ จะใช้2ชิ้นนะคะ แบ่งกินกับแฟน เฮ้ย อันนี้อกไก่เหลือนิดนึงก็เอามาทำด้วยเลยนะคะ ปุ๊บ หลังจากนั้นก็คือตุ๋นให้เขาแบบเนื้อเปื่อยเนื้อยุ่ยเลยนะคะ ก็คอยพลิกๆนะคะ พลิกซ้ายพลิกขวา หลังจากนั้นก็ใส่ อันนี้เป็นต้นคะน้านะคะ เอาไปต้ม หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันดีกว่า ใส่พริกลงไปนะคะ พริกสีแดง ตำให้แบบว่าค่อนข้างจะละเอียดเลยนะคะทุกคน แล้วก็ใส่เป็นน้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ตำให้แบบน้ำตาลละลายให้เข้ากันดีนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยอันก็จะเติมเป็นน้ำส้มสายชูค่ะ ใส่ลงไปแบบตามชอบเลยนะทุกคน ทุกคนก็ลองแบบชิมดูก็ได้ แต่อันชิมแล้วอันก็แบบว่าเผ็ดเกิน ก็จัดจานเลยค่ะ ข้าวกล้องประมาณ2ทัพพีนะคะ น่องไก่ใหญ่ๆ1อัน แล้วก็ผัก อันนี้ผักกะหล่ำ ผักคะน้าที่เราต้มไว้นะคะ แล้วก็ใส่ไข่ไก่2ฟองค่ะ ไข่ไก่เนี่ยจริงๆปกติอันจะต้มให้มันแบบมีความเป็นน้ำมากกว่านี้นะ ฟองที่2เนี่ยสวยเลย นี่เสร็จแล้วนะคะ สำหรับข้าวขาหมูในเวอร์ชั่นน่องไก่ของเรา ก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยค่ะทุกคน น่ากินนะ
เสร็จแล้วนะคะ ข้าวขาหมูซึ่งเปลี่ยนจากหมูเป็นไก่นะคะ เฮ้ยรสชาติมันแบบคือมากเลยนะคะทุกคนพอได้น้ำจิ้มมาแล้วอะเริ่มกินกันเลยค่ะทุกคน แอบเผ็ดพริกไทยไปนิดนึง เพราะว่าตอนทำพริกสามเกลือพริกไทยมันร่วงลงไปแล้วก็คิดว่าน่าจะโอเคมั้ง ปรากฏว่าเผ็ดเลย เหมือนกินข้าวขาหมูจริงๆ ไข่แบบเยอะมาก ทุกคนจะเห็นไหม อันไปฉีดฟิลเลอร์ใต้ตามาทุกคนใต้ตาอันแบบฟูขึ้นเยอะมากเฮ้ยก้อน แต่ว่าอันนี้เพิ่งฉีดมาแค่วันเดียว แต่อันจะทำคลิปรีวิวแยกให้ด้วยนะคะ เพราะว่าการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาครั้งนี้ของอันคืออันแบบตัดสินใจนานมาก ตัดสินใจแบบเป็นปีอะทุกคนกว่าจะฉีดอะแล้วพอฉีดไปก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจังอะมันดีมากเลยอะแต่แบบดียังไงก็เดี๋ยวรอ2อาทิตย์ก่อนนะคะ ให้มันครบช่วงเวลาที่เราจะเห็นผลมันแบบชัดเจนที่สุดเนาะข้าววันนี้นะคะ ตั้งใจจะกินแค่มื้อเดียวพอเพราะว่าไม่ค่อยหิวไม่อยากอาหารเลยตอนนี้อันเป็นประจำเดือนนะคะ ซึ่งแน่นอนทุกคนถ้าดูอันมาก็จะรู้ว่าถ้าอันเป็นประจำเดือนแล้วอะอันจะไม่ค่อยอยากอาหาร แต่ว่าจานเนี้ยที่ตักมาคือกินหมดเลยนะทุกคนแบบอิ่มมาก ก็สำหรับวันนี้แค่นี้ละกันนะคะ กินมื้อเดียวกินง่ายๆไปเลยนะคะ